ไปไหนนี่
ขับเล่น
ขับมาเล่น ไปขับไหนวันนี้
ไม่รู้ขับเลาะ
ขับล้อไปทั่วว่างั้นโอ้โหช่วงนี้ก็หน้าฝนเลยจะไปล้อไหนเนี่ย
ออมยังไงออม
เอ้ยแต่วันนี้เองดีนะ ชวนพี่ไปด้วยไง เออเองขับคันไหนเนี่ย เย็ดรถยูวายด้วยว่ะ
ดำดำน้อย
ดำดำน้อยอ๋อใช่ใช่ใช่โอเคทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ไปขับรถติดเครื่องเล่นกับน้องเวฟร้อยนะไม่รู้จะพาไปทางไหน เดี๋ยวเราก็จะตามน้องเวฟร้อยไปเลยนะทุกคนเสียงผมอาจจะแปลกๆเลยนะทุกคนเพราะว่า คือมันเป็นอ่า auto-tune นะทุกคนนะเสียง auto-tune แบบใหม่ไปไปเลย เย้เย้เดี๋ยวไปก่อนเลย ต่อให้ก่อนเลยโอ้โหอูดยุงด้วยว่ะมา เดี๋ยวนี้ผมขับน้องมะนาวนะทุกคนนะ ไปดิ
ก่อนเลย
เองต้องไปก่อนดิ
ฮะ
เองต้องเองต้องไปก่อนดิ เออ เฮ้ยไปแล้วว่ะทุกคนสาวรถโรงเรียนอยู่ตรงนู้นพอดีเลย โอ้นึกว่าจะไม่ติดติดซะด้วย เฮ้ยพุ่งดีกว่าน้องมะนาว โอ้ดูทางหน้าฝนนี่เอารถดับ <laughs> เย่รถดับกลางน้ำโอ้โหอันตรายวะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ น้ำท่วมอ่ะทุกคนโอ้น้องเรียบร้อยพามาขับเลยน้ำท่วมอ่ะดูดิ โอ้โห น้ำท่วมทุกคนดูดิ อือช่วงนี้มันก็หน้าฝนเนาะเห็นว่าพายุเข้าด้วยนะทุกคนนะ ดูดิโอ้โหแบบแฉะไปหมดเลย แล้วแบบนี้มันจะมีทางให้เราขับเลยเนี่ยเพราะมันขับเร็วไม่ได้ไงถ้าขับเร็วนะมันดีดใส่นะเพราะว่ารถมันมีบังโคลนเนี่ยทุกคน ไปดิ โอ้ขับยากมาก ไม่ได้ขับรถนานนะ โอ้ยสตาร์ทไม่ติดทุกคน <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ย เสียงผมอาจจะแปลกๆนะทุกคนนะก็คือเอาจริงๆช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะทุกคนนะ ก็คือแบบซัมออยเป็นไข้นะทุกคนนะ เออซัมออยเป็นไข้ก็เลยไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตามน้องไปต่อแต่ว่าตอนนี้รถดับฮะ ต้องหาจังหวะสตาร์ทรถก่อนเพราะว่าช่วงนี้มันมีน้ำเยอะ สตาร์ทได้ไหมเนี่ยโอ้ไปนู่นแล้ว อื้อ อื้อ อ่ะติดแล้วติดแล้วก็บิดจำมาเลยครับ ไปแล้วจ้ามา เอ๊ะน้องไปบอยไปถึงนู่นแล้วทุกคน ไม่รู้จะตามทันหรือเปล่า น่าจะตามไม่ทันนะเพราะว่าน้องลำเนินค่อนข้างเอาเรื่องนะทุกคนนะ โอ้ผมว่าหลังผมเปียกหมดแล้วแหละตอนนี้ อ๋อเอาหมอบหมอบหมอบละ เป็นไร <laughs> ดูดูท่าขับดูท่าขับเอาดิทุกคนเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ดูท่าขับดูดิเย้อย่างสุดอะน้องเรียบร้อยอะมาดิ ไปแล้วจ้าทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เย้เย้ เอ้ เอ้สะบัดสะบัด สะบัดไปทีหนึ่งอะน้องเรียบร้อยฉัน อ่ะเดี๋ยวสายแล้วกันทุกคน เย้อยากเอาเลยทุกคน โดยไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห น้องเรียบร้อยขับไม่รอเลยทุกคน ก็คือรถน้องมะนาวมันแรงเกินไง น้องเลยขับไม่รอเลยดูดิ รอด้วยสิ น้องไม่รอเลยทุกคนโอ้โหเอาไปไหนแล้ววะ ช่วงนี้ก็พายุเข้าน้ำน้ำท่วมไปหลายที่เลยนะแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีน้ำท่วมหรอกทุกคนเพราะว่า มันมันค่อนข้างอยู่สูงไงเออนี่ไงพูดถึงก็ท่วมเลยไหม <laughs> โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไร เป็นไรอีก เอาน้ำไหล เฮ้ยทุกคนตรงนี้น้ำไหลมา ไหน เย้ตรงนี้น้ำไหลเหรอทุกคนเฮ้ย เอามานิก น้ำท่วมเฮ้ยน้ำท่วมพูดถึงน้ำท่วมมันก็เจอเลย ลุยเลยลุยเลย ลุยเลย เย้เย้ลุยน้ำท่วมเลย โอ้ เอารถดับ <laughs> รถดับ สารติดเลยปะ ไม่ติดด้วยติดเฉย มาเฮ้ยลุยน้ำท่วมเลยเอาจักรยานติดเครื่อง เอาจักรยานติดเครื่องมาลุยน้ำท่วมเลยทุกคนดูดิ เย้ดูน้ำดิดูน้ำดิ เอาเลยนะทุกคนเย้ เฮ้ยน้ำท่วมอ่ะ เออท่วมแค่นี้เองดูดิ <laughs> เอา เอาท่อจมอ่ะทุกคนท่อจมอ่ะ ท่อจมอ่ะ เป็นไร ฮะ
จอดนั่งนี่ก่อนไหม
เอาได้สิเอาจอด ฮะ หอยเฮ้ยเราไปจับมาดูดิ หอยไปจับมาดูหน่อย โอ้ทุกคน น้ำน้ำไหลนิดเดียวนะ เออหอย น้องบอกว่าหอยมันกินได้ไหม กินได้ไหม ลองชิมดู มันตายยัง ตายยังวะเดี๋ยวดูก่อน
ยัง
เฮ้ยยังไงมีตัวตนอยู่ทุกคนเอาปล่อยปล่อยไป จุ๋มไปละเฮ้ยตรงนี้น้ำน้ำน้ำท่วมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขี่วนก่อนรอบหนึ่งนะ เฮ้ยเอาจักรยานติดเครื่องมาลุยน้ำว่ะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขับวนดูก่อนมันมีปลาด้วยดิ เอาเชือกไม่ติด เดี๋ยวผมขับวนดูก่อนทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้เย้ เฮ้ยมีปลาด้วยทุกคนเดี๋ยว โอ้โหอยากเอาเลยทุกคน เอาหมาหมา อันนี้ก็ขี่รถหาปลานะทุกคนนะ ดูดิ มีปลาไหมวะเดี๋ยวดูปลาเลย ไม่น่าจะมีว่ะมันมีแน่แต่ว่าผมมาปุ๊บปลาก็หายเลยไง โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหาน้องต่อดีกว่าดูดิน้ำโคตรสูงอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ โอ้รออยู่นู่นว่ะอยู่ไกลเติบ ไปเดี๋ยวเราขี่ไปหาน้องก่อน เออแต่ว่าน้ำท่วมว่ะทุกคนน้ำไหลว่ะ เนี่ยเนี่ยเอาดิเอาดิ ขับแรงไม่ได้น้ำดีใส่ เย้ ถ้าตกมาเองนี่ท่วมหนักกว่านี้ เฮ้ยเจอปลาแล้วนี่ไง มีอยู่ไม่ใช่จะไม่มี อ้าวเอ้ยโคตรเอาเลยทุกคน เฮ้ยอาร์ตมีปลาด้วยว่ะ ลองจับไหม ไม่น่าจะ work นะเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาไงเออ โอ้ เองพาพี่มาทำเลยพามาดูน้ำไหลนี่นะ ฮะ <laughs> พามาดูน้ำไหลแค่นี้ โอ้แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนนะดูดิ โหมันเป็นน้ำดูดิทุกคน อือหือ อย่างเอาอ่ะ เองลองดิอาร์ต ทำอะไรเองทำอะไรน่ะ ทำอะไร มาจอดทำไมตรงนี้แอ๊กแอ๊กคือแอ๊กอ่ะเอ้ยไอพี่บอกเอาไปจอดตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่มีน้ำไงโอเคเราไปจอดตรงนู้นมามามา เย้ส่งโคตรเอาเลยแต่ละคันเอาสตาร์ทเราทุกคนจังหวะนี้ ฮึบ ฮึบติดไม่ติดเอา ฮึบ ฮึบ ฮึบเอาติดติดแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่ด้วยเลยทุกคน ดูรถด้วยดูรถด้วย โอ้โห น้ำโคตรเยอะเลย เย้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ขับ น้ำท่วมท่อเลย เอ้ย เฮ้ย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  โอ้ยก็โอเค เอาเอาน้ำมาน้ำมาหน่อยเออมาจอดนี่หน่อย โอเคทุกคนก็ น้องเวฟร้อยพามาเลาะเอ้ยล้างรถให้อย่างดีแล้วอาร์ต ล้างรถให้ยูไวหน่อยเอารถมาขับอ่ะเออก็คือนี่มันเป็นทางใหม่นะ มันก็มีน้ำไหลมาน้องเวฟร้อยก็พามานะทุกคนนะ เย้แต่ก็ไหลไม่ไกลหรอกสุดแค่นี้เอง แต่ก็ไม่มีปลาด้วยอ่ะเออมีปลาด้วย ดูดิ ครับวันไหนนะที่เองว่าน้ำมันเยอะกว่านี้เหรอตรงนี้เหรอ เนี่ยน้องบอกว่าตรงนี้วันสองวันมันเยอะกว่านี้ไงแต่ว่าวันนี้น้ำมันลดลงไปแล้วนะทุกคน ปิดคลิปหน่อยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคน นะเออเห็นไหม น้ำไหลเดี๋ยวดูน้ำไม่ใกล้ไปดูน้ำไม่ใกล้ดิ อีจุ่มลงเลยเนาะเออปิดคลิปแล้วทีนี้ปิดคลิป
จุ่มลงเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะเนี่ยน้องเรียบร้อยพามาทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไปละแล้วเจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนบ๊ายบาย ปิดกล้องปิดกล้อง